ลาบพงลาบเป็ด
โทรศัพท์เจ้าของเนี่ยน่ะ
<laughs> เอาละครับนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงยามมื้อเช้าครับ หลังจากทีมงานเฮามาปักหลัก พักแรมอยู่นี่แต่เมื่อคืนนะครับ
โอ้ยเมื่อย
มาล่าหนูกัน
เอาจะแค่สามตัวใหญ่ก่อน
เดินทางมาไกลอยู่นะครับมาจากอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ นี่ครับเป็นทุ่งนาบรรยากาศ
ใจก็เดียดเริ่มละลายลิ้นเนาะ
ทุ่งนา อ่าติดถนนใหญ่ครับนี่เกือบเหลืออีกบ่ กี่กิโลก็สิถึงจังหวัดอุทัยธานีครับนี่ พากันเดินทางมาครับ
สี่สิบ สี่สิบห้าโลถึงนครสวรรค์
ครับบรรยากาศช่วงเช้า หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยก็เฮฮาปาร์ตี้พอสมควรนะครับก็เนื่องจากว่า ก็มีแนวใดแนวหมันกันมาพอสมควรเติบเมื่อคืนนี่ก็ได้ทีมงานของเฮาก็ อ่อนล้าเพลียกันครับหลับนอนพักผ่อนนะครับนี่บรรยากาศถ่ายมาให้เบิ่งครับยามมื้อเช้า
แล้วกองไว้ก่อนนะ
เพราะว่า
เอาไว้หันละ
เราจะไปแยกขี้ไตก่อนสิละลาย
มาให้เบิ่งว่ากินกันอยู่จังใดนอนกันอยู่จังใดครับถ่ายมาให้เบิ่งหม่องอยู่หม่องเซา ให้ผู้อยู่ทางบ้านได้เบิ่งได้เห็นนำกันครับทีมงานของเฮามานํกัน
เห็นอยู่บ่ครับ ไอ้ที่เราบ่ได้มาเอามาแล้วบ่
ออกมาแล้ว
ก็ได้ให้เราไป
นี่ครับ ครับผมก็ ทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ยคือบรรยากาศนะครับ
เพื่อกุญแจรถให้เจ้าแล้วบ่
ของ ช่วงยามมื้อเช้านี่นะครับ
เดี๋ยวกลับมา
อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากน้ำแน่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
เพราะว่าถือกนี่
ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ